สวัสดีครับ ตอนนี้ตี 3:08 นะครับ เรากำลังจะเดินทางวันแรกไป กระบี่นะครับ พักที่ Hop In กระบี่ ระยะทาง 810 กิโลนะครับ เดินทางถ้าตาม GPS เนี่ย ประมาณ 10 ถึง 11 ชั่วโมงนะครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับจังหวัดที่เราจะไปเนี่ยก็จะมี3จังหวัดนะครับมีระนองสุราษฎร์แล้วก็กระบี่นะครับซึ่งกระบี่เนี่ยจะเป็นจังหวัดที่ไกลที่สุดเลยนะครับก็ วันแรกที่เราเดินทางเนี่ยเราเลือกที่จะเดินทางไปกระบี่ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ไกลที่สุดแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เที่ยวย้อนกลับมานะครับเพราะว่า เราต้องเดินทางไกลช่วงวันแรกที่เราออกเดินทางไปเที่ยวกันนะครับก็จะเป็นวันที่เรามีแรงนะครับถ้าสมมติว่าเราไปที่จังหวัดที่มันใกล้ก่อนแล้วไกลก่อนแล้วไกลที่หลังเนี่ยตอนขากลับก็อาจจะเดินทางกันเหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วก็เราเลือกที่จะเดินทาง ช่วงประมาณตี 3นะครับเพราะว่า อย่างที่เรารู้กันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับก็จะพยายาม เลี่ยง แดดของช่วงกลางวันนะครับก็น่าจะช่วยคลายร้อนกันได้นะครับ ก็วันแรกอย่างที่ผมบอกไปนะครับเราจะไปที่กระบี่นะครับก็ดูแล้วน่าจะถึงสักประมาณเย็นๆนะครับอาจจะพอเข้าที่พักแล้วอาจจะ ได้เที่ยวกันอีกสักที่หรือ2ที่นะครับ
ครับตอนนี้ผมถึงที่พักแล้วนะครับก็จริงๆตอนนี้อาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเวลาที่มาถึงเนี่ยถึงประมาณ 4 โมงเย็นนะครับก็ออกจากกรุงเทพตี 3ถึง 4 โมงเย็นก็ 13 ชั่วโมงพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่แวะเที่ยวสักที่หนึ่งนะครับ
จุดเช็คอินที่สุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับเราเลือกเป็นคาเฟ่เขาทองฮิลนะครับซึ่งจะอยู่ห่างจากที่พักของเราเนี่ยประมาณ30กิโลนะครับ คาเฟ่ที่นี่นะครับก็จะเราต้องขึ้นไปบนภูเขานะครับโดยเขาจะมีรถ2แถวของทางคาเฟ่ให้บริการนะครับเราจะเสียค่าตั๋วเนี่ยคนละ50บาทนะครับซึ่งตั๋ว50บาทนั้นน่ะเราสามารถเอามาเป็นส่วนลดค่าอาหาร ได้ใบละ30บาทข้างบนนะครับก็บรรยากาศก็จะเป็นภูเขาประมาณแบบนี้เลยนะครับใครที่นิยมดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะครับก็น่าจะแฮปปี้กันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเราก็น่าจะ จบแต่เพียงเท่านี้ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สำหรับแผนวันที่ 2 ของเรานะครับ คือเราจะข้ามไปเที่ยวกันที่เกาะลันตานะครับ โดยที่เราจะขับรถเนี่ยจากที่พักนะครับ มาที่ท่าเรือบ้านหัวหินนะครับ ก็จะห่างจากที่พักประมาณราวๆ 90 กิโลนะครับ โอเค โดยที่ที่ท่าเรือครับเขา จะมีค่า โดยสารอยู่นะครับ โดยที่จะคิดมอเตอร์ไซค์เนี่ยคันละ 10 บาทนะครับ แล้วก็ คนโดยสารที่นั่งมาด้วยเนี่ยคนละ 5 บาทนะครับ โดยที่ ถ้าสังเกตในคลิปนะครับ ก็จะมีรถยนต์ด้วยใช่ไหมครับ ซึ่ง รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะเข้ากันคนละช่องนะ รถยนต์เขาจะต่อแถวกันตรงกลางเห็นไหมครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะขับชิดซ้ายมาเลย แล้วก็จะมีป้อมนะครับสำหรับ คิดค่าโดยสารนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ คือ มอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเขาจะคิด 10 บาทนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ารถเราคันใหญ่หน่อยเนี่ย เขาจะคิดที่ 15 บาทแทนนะครับ ก็มอเตอร์ไซค์ 1 คัน แล้วก็ ผู้โดยสาร 2 คนนะครับ แล้วก็เสียไป 25 บาทนะครับ ราคาเท่ากันนะ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลย การขึ้นเรือ ข้ามไปที่เกาะนะครับ ก็ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะให้รถยนต์ขึ้นกันก่อนนะครับ พอรถยนต์ขึ้นจนเต็มละ มันจะเหลือที่ข้างหลังเรือเนี่ยอยู่นิดนึงนะครับ ก็เขาจะให้มอเตอร์ไซค์ขับ ขึ้นไปทีหลังนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนระยะเวลาการเดินทางนะครับ ก็ประมาณ 15 หรือ 20 นาทีนะครับ ราวๆนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครเคยข้ามเรือหรือข้ามโป๊ะ แถวพระประแดงนะครับ จริงๆ feel คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้จะแตกต่างกันนิดนึงคือ ที่พระประแดงเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นทะเลนะครับ เกาะลันตาเนี่ยครับจะมี แยกเป็น2เกาะนะ ก็คือเกาะลันตาน้อยกับเกาะลันตาใหญ่นะครับ ที่เรือเรามาเทียบฝั่งเนี่ยจะเป็นเกาะลันตาน้อยนะครับ แต่ว่า เป้าหมายที่เราจะไปเที่ยวกันเนี่ยก็คือเกาะลันตาใหญ่นะครับ เราจะ ขึ้นสะพานข้ามจากเกาะลันตาน้อยไปเกาะลันตาใหญ่นะครับ ซึ่งสะพานอันนั้นเนี่ยก็คือสะพานสิริลันตานะครับ ก็ หลายๆคนอาจจะมาถ่ายรูปกันที่ใต้สะพานเหมือนกัน เพราะว่าบนสะพานเนี่ยอาจจะอันตรายนิดนึงนะครับ แต่ว่า ถ้าสังเกตเมื่อกี้ครับ ก็จะมี ที่ให้เข้าไปกลับรถนะครับ ข้างใต้สะพาน แล้วก็มีจุดชมวิวเหมือนกัน ก็สามารถเข้าไป ถ่ายรูปกันตรงนั้นได้นะครับ ส่วนของพวกเราเนี่ยคืออย่างที่รู้กันช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะครับ ก็เลยรีบจะเข้าที่พักกันก่อนนะครับ ซึ่งแผนของเราคือหลังจากที่เราเข้าที่พักแล้วก็เอาของไปเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะครับ ครับตรงนี้จะเป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตานะครับโดยที่ระยะทางจากที่พักเราเนี่ยมาจนถึงตรงนี้ก็ประมาณ10 กิโลนะครับระหว่างทางก็จะมี ชายหาดให้แวะพักนะครับ ให้แวะเที่ยวหรือใครจะเข้าไปพักก็ได้นะครับก็มีหลายหาดเลยนะครับสามารถเลือกได้นะครับ ส่วนอุทยานแห่งชาติตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่เราผ่าน ก็จะเป็นผมเรียกว่าป้อมเก็บตังค์แล้วกันนะครับก็จะเสียค่าเข้าเนี่ยคนละ40 บาทนะครับแล้วก็มีค่ายานพาหนะ30 บาทนะครับ ก็ทางตรงนี้ค่อนข้างชันนะครับจริงๆไม่ใช่แค่ตรงนี้หรอกระหว่างทางที่จะมาตรงอุทยานก็ชันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ใช้ความระมัดระวังในการ เดินทางกันนิดนึงนะครับก็พอเราเข้ามาถึงเนี่ยอาจจะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเรียกให้เราเข้าไปจอดฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นลานจอดรถนะมีทั้ง ส่วนของมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์เลย จุดไฮไลท์ของที่นะครับหลักๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่3ส่วนนะครับก็จะมีส่วนที่เป็นป้อมประภาคารนะครับที่แรกนะครับที่ที่2จะเป็นดงตาลนะครับที่คนนิยมถ่ายรูปกันเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือส่วนของชายหาดนะครับที่น้ำค่อนข้างใสมากๆนะครับก็อันนี้เนี่ยทางขึ้นประภาคารเนี่ยจะค่อนข้างชันนิดนึงต้องใช้ระยะเวลาเดินทางนิดหน่อยนะครับเดินขึ้นไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมดูละน่าจะเหนื่อยนะครับก็เลยแบบว่าถอดใจกันกลางทางนะครับแต่ว่ามองลงไปก็เห็นวิวทะเลแล้วก็ภูเขาสวยมากเลยนะครับตรงนี้ ขาลงจากอุทยานนะครับกับที่พักนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับก็มีหาดอื่นๆให้แวะด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางลงเนี่ยอาจจะ วิบากนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้อะไรมากนะครับก็อาจจะแค่เป็นทางฝุ่นนะครับแล้วก็ชันนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครอยากเข้ามาก็แวะเข้ามาได้นะครับส่วนผมเราแวะกันอยู่2หาดนะก็เป็นเมื่อกี้เป็น หาดไม้ไผ่นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นหาดอ่าวนุ้ยนะครับ ก็เป็น2หาดขึ้นชื่อของที่นี่เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะเที่ยวกันประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับไปเล่น น้ำทะเลตรงที่พักนะครับแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวนอนเลยแล้วก็เดี๋ยว เตรียมลุยกันวันที่3กันนะครับ สำหรับวันที่3นะครับเราก็จะกลับเข้าไปนอนในตัวเมืองกระบี่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่เราก็ขามาทางเรือนะครับก็ขากลับก็กลับทางเรือเหมือนเดิมนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยหลังจากที่เรา มาลงที่ท่าเรือแล้วเนี่ยเราจะแวะไปเที่ยวกันที่สระมรกตก่อนนะครับโดยที่ ระยะทางจากท่าเรือบ้านหัวหินนะครับไปสระมรกตเนี่ยก็ประมาณ51กิโลนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็จะเป็น ตอนเป็นวันที่แดดร้อนมากๆนะครับแล้วก็ แต่ว่าก่อนที่จะถึงเนี่ย อากาศดีเลยเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะครับ ค่าเข้าสระมรกตนะครับจะเป็นคนละ20บาทนะครับแล้วก็มีเสียค่าจอดรถอีก15บาทนะครับหลังจากที่จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องเดินนะครับจากป้อมจ่ายตังค์เนี่ยไปตรงสระมรกตนะครับโดยมีระยะทางประมาณ1กิโลนะจริงๆไม่ใช่ประมาณหรอกเขาเขียนป้ายไว้เลยแหละว่า1กิโลนะครับ ตัวสระเองนะครับน้ำจะแบบเป็นแบบเขียวๆ เกือบใสๆนะครับเขียวๆใสๆเนี่ยก็จริงๆก็เรียกว่าสวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าจริงๆที่เนี่ยผมเคยมาครั้งหนึ่งละถ้าสมมติว่าเป็น ครั้งที่แล้วนะครับก็จะสวยกว่านี้นิดนึงเพราะว่าคนน้อยกว่านะครับอันนี้ก็ คนมาเที่ยวกันเต็มเลยนะครับก็อาจจะแบบมีขุ่นๆขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ได้เล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับวันนี้ก็จริงๆวันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เที่ยวที่เดียวของเราเลยนะครับก็เพราะว่า อากาศค่อนข้างร้อนนะครับก็เลยอยู่เล่นน้ำกันจน แดดร่มลมตกนะครับแล้วก็เดินทางเข้าที่พักนะครับ
ตรงนี้นะครับน้ำเขียวๆฟ้าๆนะครับแล้วก็คนเยอะๆแบบนี้ ทำให้คิดถึงสวนสยามกรุงเทพเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจได้ครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงวันหยุดนะครับคนก็จะเยอะนิดนึง น่าจะทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ คนท้องที่ด้วยพากันมาเล่นน้ำคลายร้อนนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะไปพักกันที่ตัวเมืองสุราษฎร์นะครับคือเราจะเที่ยวกันที่จังหวัดสุราษฎร์เป็นหลักเลยนะครับก็ที่แรกเนี่ยที่เราจะเดินทางไปนะครับก็คือ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาดนะครับก็อยู่ ในเขตของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดินทางจากที่พัก ของเราในกระบี่นะครับไป ป่าต้นน้ำบ้านน้ำลาดเนี่ยก็ระยะทางประมาณ110โลถึง120โลนะครับ การเดินทางวันนี้เนี่ยจริงๆค่อนข้างครบรสเลยนะครับช่วงแรกก็จะอากาศดีนะครับสักพักหนึ่ง ก็ ฝนตกละนะครับ แต่ว่า ตกหนักนะครับแต่ว่าตกไม่นานนะครับสักพักหนึ่งก็หยุดละเราก็จะจอดรถแล้วก็ใส่ชุดกันฝนกันนะครับจะได้แบบ ไม่เปียกโซกกันนะครับ ก็ฝนตกไม่นานนะครับสักพักหนึ่งก็ฝนก็หยุดละประมาณสัก20นาทีนะครับหลังจากนั้นก็อากาศก็จะดีขึ้นเลยจากตอนแรก ก่อนฝนตกจะอบอ้าวนิดนึงนะครับแล้วก็อากาศก็จะดีขึ้นเลยก็เป็นฟ้าหลังฝนนะครับ อย่างที่บอกนะครับวันนี้ค่อนข้างครบรสนิดนึงนะครับก่อนถึงป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเนี่ยก็ จะมีเส้นทางเป็นทางลูกรังนะครับขรุขระนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ โหดอะไรมากมายนะครับรถสามารถเข้ามาได้แหละแต่ว่า เราขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ขนของมาหนักก็แอบเสียวกันนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็สนุกดีครับเส้นทางแบบนี้ ก็สำหรับที่นะครับก็จะมีค่าจอดรถ10 บาทนะครับส่วนค่าเข้าฟรีถ้าไม่พายเรือนะแต่ถ้าสมมติว่า ใครที่ต้องการพายเรือเนี่ยก็จะเสียค่าพายเรือด้วยคนละ70 บาทนะครับ ที่นี่จะเป็นไฮไลท์แทบจะเป็นผมเรียกให้เป็นไฮไลท์ที่สุดของทริปเราเลยนะครับเพราะว่า น้ำค่อนข้างใสมากๆนะครับแล้วก็คนไม่ได้เยอะมากเท่าสระมรกตนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าถ้าเรามองไกลๆเนี่ยก็จะแอบแบบ น้ำใสๆแบบมีความแอบเขียวๆนิดนึงแต่ถ้าสมมติไปมองใกล้ๆเนี่ยคือใสมากๆนะครับมองเห็น พื้นเลยที่เป็นเหมือนจะเป็นพื้นทรายนะครับ ก็ใครต้องการคลายร้อนในช่วงนี้นะครับแล้วก็อยาก เห็นน้ำใสๆนะครับก็แนะนำที่นี่เลยนะครับน้ำใสมากๆนะครับเล่นน้ำสนุกอากาศดีด้วย นะครับแล้วก็ เดินไม่ไกลนะครับจากที่จอดรถนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีปลาด้วยนะใคร ชอบหรือว่าอยากเห็นเนี่ยก็แอบมาเล่นกับมันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นตรงขอบๆนะครับน้ำใสมากๆนะครับเห็นปลาเลยแหละก็จะมีทั้งปลาเล็กปลาใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับที่นี่เขามีให้พายเรือด้วยนะครับก็ คนละ70บาทนะครับคนที่ ต้องการพายเรือเนี่ยเสียตังค์70บาทแล้วก็เขาจะให้เป็นบัตรคล้องคอมานะครับแล้วก็เอาบัตรเนี้ยไปให้เจ้าหน้าที่นะครับจะอยู่ เลยไปจากสระที่เล่นน้ำเมื่อกี้ไปนิดนึงนะครับ มองเห็นเลยแล้วก็เอาบัตรไปให้เขานะครับแล้วก็ สามารถพายเรือได้เลยไม่จำกัดเวลานะครับ ก็เราจะพายไปตาม ผมเรียกว่าไปตามทางน้ำเลยนะครับก็จะพายได้ไปจนถึง จุดสิ้นสุดเขาจะมีเชือกผูกไว้นะครับไม่ให้ไปต่อแล้วแต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับถึงจะพายสุดนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่พักนะครับแต่ว่า บังเอิญเลยจริงๆเรียกว่าโชคดีเหมือนกันนะครับก็มาเจอเป็นจุดเช็คอินที่หนึ่งเหมือนกันของสุราษฎร์นะครับเรียกว่าเป็นอุโมงค์ ต้นยางพารานะครับ ก็วิวสวยเหมือนกันนะครับแล้วก็โซนนี้คือขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยคืออากาศเย็นเลยนะครับเพราะว่า ถ้าสังเกตนะครับคือตัวต้นไม้ของโซนนี้ครับเขาจะโน้มเข้ามาหากันนะครับทำให้เราแทบจะไม่โดนแดดใน สักพักหนึ่งเลยนะครับผมว่าแบบจอดถ่ายรูปได้ภาพสวยๆกลับมาเหมือนกันนะครับ ก็ถ่ายแป๊บนึงแล้วก็ขับรถต่อนะครับก็อย่างที่บอกคือเราจะเหมือนขับอยู่ในตัวอุโมงค์เลยนะครับก็สำหรับของวันที่4นะครับวันนี้เราก็จะเข้าที่พักแล้วก็จะพักผ่อนเตรียมไปลุยกันวันที่5ต่อนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่5นะครับคือเป็นวันสุดท้ายของทริปเราและไม่รวมวันเดินทางกลับนะครับก็เราจะไปพักกันที่จังหวัดระนองนะครับแล้วก็เที่ยวกันที่นั่นด้วยนะครับโดยที่ที่เที่ยวของเราเนี่ยที่เราจะแวะเข้าไปเที่ยวกันนะครับก็คือ เป็นภูเขาหญ้าของจังหวัดระนองนะครับถ้า เมื่อก่อนเนี่ยใครทันใช้ Windows XP นะครับมันจะมีรูปภาพหนึ่งที่เป็นภูเขา สีเขียวๆแล้วก็มีท้องฟ้าสีฟ้านะครับคือภาพนั้นเนี่ย ถ่ายจากจังหวัดระนองประเทศไทยของเราเองนะครับก็ผมก็เลยถือโอกาสเนี่ยในเมื่อเรามาเที่ยวใต้ละก็เลยอยากแวะเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็อยากไปดูหน่อยนะครับว่า ที่นั่นมันเป็นยังไงนะครับเป็นเหมือนในรูปที่เราเห็นกันหรือเปล่านะครับ ก็การเดินทางของวันนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วอากาศไม่ร้อนนะครับ วันนี้ก็เพราะว่าฝนครึ้มจะตกนะครับ ก็เลยมีเมฆมาตลอดทางเลยนะครับ โอเค อันนี้เราก็ถึงกันละ ที่จอดรถเหมือนจะมีหลายทางนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมเข้ามาจอดแล้วเนี่ย ผมมองไป อีกฝั่งหนึ่งก็มีรถมาจอดด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาเข้าจากทางไหนนะ เพราะว่าผมมาจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับรถมานะครับ โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นภูเขาหญ้านะครับ ที่เราจะมา ถ่ายรูปกันนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยจริงๆหญ้ามันจะไม่ค่อยเขียวละช่วงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะว่าเรามา ผิดฤดูหรือเปล่านะครับ แต่ว่า คิดว่าใช่น่าจะเป็นที่นี่แหละ เพราะว่าภูเขาก็ดูใช่อยู่นะครับ จริงๆถ้าเราสมมติเราสังเกตเนี่ยภูเขาลูกอื่นที่ไม่ใช่ตรงภูเขาหญ้าเนี่ยต้นไม้เขายังสีเขียวอยู่นะ แต่ว่า ของภูเขาหญ้าเนี่ยออกไปทางส้มละนะครับ ก็แต่ว่าก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะครับ ก็ทริปของเราก็ขอจบด้วยภาพตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ